มาไร
ปั้นปั้น
โยบ นี่ กับสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคูสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวคำ Channel นะมื้อนี้สาวคำก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเฮ็ดกินตอน แลงนะนี่ แม่เพิ่นขุดอันจิโลมานี่ได้บักหลายๆเลยน่าจะประมาณสองร้อยโตนะ สองร้อยปลายพุ่นแหละ คันบ่กว่านะ แม่ขุดมามื้อนี้หันสาวคำไปเมืองสาวคำมีได้ขุดทำอิฐอันแม่บ่สาวคำไปขุดแต่สาวคำบ่ว่างแม่เพิ่นก็ไล่อัน <laughs> ก็เลยขุด <laughs> ก็เลยขุดก้อนนะสาวคำก็ว่าผิดว่าพลาดนะ นี่ ป๊าดโต หลายขนาดนะเดี๋ยวสิใส่โคเฮ็ดพันธุ์กินนะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวสาวคำสิเฮ็ดสาลี่ห่อกาบนำมื้อนี้นะ นี่นะสิเฮอน้องใส่นะเฮอน้องเอาออกไปใส่โค อย่าว่ามืดเด้อเพราะว่าสำคัญบ่มีอันนี้นะบ่มีไฟกล้องนะมันก็จะมืดได้หน่อยนึง สำคัญบ่มีไฟกล้องมันก็เลยมืดมืดนะที่ เอฟ ซี ทักมาว่าคือมืดแท้สำคัญนะ <laughs> อีกอย่างอัน ไฟอันเปิดอยู่นะไฟกะแต่ว่ามันบ่แห้ง เปิดอันมันจักแนวเลย ดอกไฟมันน้อยหั้นนะ มันก็บ่แห้งอีกอย่างก็มันบ่มีไฟกล้องหั้นแหละ เธอน้องใส่จิโลเดี๋ยวสาวค่ำสิมานี่ เฮ็ดสลีห่อกาบ แกะสลีไว้นะเอากาบมันไว้ เฮ็ด ข้าวโพดห่อกาบนะ
ลั่นไม่ได้โทรมันเอา
นะ ทำมีมาที่
นะ
ของหามออกมาแล้วก็ ก็ยังจะได้ มีไว้ที่
เจ็บท้องโอ้หมดคืนเลยคืนจะเป็นละอื่นเป็นลุกมาเมื่อเช้ายังเจ็บถอย
กันตื่นมากับมีเจ้าไปเจ็บโต
ลุกมาเพิ่นยังเอาผ้าใหญ่ไปซักไปเอาเบะมาจะมีฮอดเต่าท่าน
โยซักผ้าจนเบิดแล้วมันเหม็นเยียวไปละ ซักจนเบิดแล้ว
แม่น ฝนตกซ้ำได้เหนียว
ของหามไปเอาสิได้ไม่ได้เอามาได้เด้ นกได้ตัว มัน
คุณโตยบ่เห็นนก
จังหวะของ ของกิ๊กๆเห็นตอนมันบินอัน
เอาเว้น
มาอะไร งามได้มัน
เป็นแต่เงืดไปแล้วยังเห็นนกบินไปกลางคืนนะเนาะ
สายตาเขามันนั่น
ต้องซื้อสองโตให้เพิ่น
เอออันนี้มันออกอีกคักละแมว ตั้งงามให้ดู แม่นี่กุมารเด้
ป้างามขนาดนี้ บางบางอันก็ห้างนะ
วิละน้อย
เที่ยวห้าง คือก็มันเป็นพวกสีแมงแคง
มีแต่น้อง
ไม่รู้
น้องอันเอาใส่แล้วแล้วก็เอามาโค้นะบัดนี้
เวลามันโค้ใช่ไหมนะ
เซอร์รสดี ปรุงเครื่อง
กินเวลามันโค้ไหม
เดี๋ยวสีโคเซอร์น้ำกันกับแมงแข้งนะผีเพิ่นเอาแมงแข้งมา
แบบนี้บางข้างไปเฮากับเขาดังนะเนาะ
อีกเปิ้ลซักมันสองขีด สองขีดเตะแล้วกันกันนั้นก็มาเลยกับแบ่งเอาอีก
พวกเฮาก็ แกะแล้วแล้วนะแกะเปิ้มันออกนี่ เดี๋ยวสีมาซอย โอ้ยสำคัญนี่อุกโลดนะคันถ่ายคลิปตอนกลางคืนนี้ไฟ ไฟดอกไฟนี่มีอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่แห้งนะ
ไป ไปในเผื่ออีพอเพิ่งโทรศัพท์ไป
มันก็มืดเด้ อุกขนาดนะคันท่าถ่ายตอนกลางคืนนี้ถ่ายคลิป
เห็นเพื่อมันดีเพื่อมันมีพอ
มันบ่มีไฟกองนี่ เดี๋ยวสำคัญสิมาซอยอันซอยผีก่อนนะ
ตัวเลยเด้
เอฟ ซี ก็เข้ามาทงหลายนะว่ามันมืด <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวเลยนะมันมีมีอันนั้น ยังมีมีไฟกอง เสียงอัน ตู้ซักเครื่อง
มีมันน้อยปะ
บอ
เอาส่วนเล็กป่ะ
เป็นสีดำนะเนาะ
อืม ดำนั่นเลยเขาต้มอันนี้ก็ยังดำ เอาใส่กระตูรถให้มันคันกะมึงมันแจ้งมันมันลื่นมันเบิ่งกะเอามาก่อน เอาหลายๆเนาะ
ตอนนั้นเฮ็ดหลายจังเลย
ซ้ำนี้แล้วมันสลีน
มันจะเลย อืม
คันเฮาไม่เยอะว่ะ อันนี้สำคัญแช่ข้าวไว้นะข้าวเหนียวนะสำคัญสิเอามาตำเสิร์ฟอันมัสลีนะ เฮ็ดสลีห่อกาบ ห่อกาบสลี <laughs> โอ้ เธอนำจะเด็ดก่อนนะ เดี๋ยวสำคัญสิมาตำข้าวที่อันสำคัญซื้อไว้นะ
ไปเลยไปดิปะ
แป้งก็มีแต่ว่าย่านมันบ่แซ่บซ้ำข้าวค่ะนะ
น้องน้องลืมไปแล้ว
เบิ่งว้า <laughs> เบิ่ง
เฮ็ดน้ำลายเฮยจะโคกเด้
โอ้ยหลานก็ดิ อย่าโทมเฮาไปเนอะไป เพชรพี่เรากินพี่เราเดี๋ยวนี้นะ
กินกันเนาะเจ๊
มันไม่ได้เผ็ดมันเข้มนะ
มันเป็นน้ำเลยนะ มันนะ อุปกรณ์เฮากับบ่เพียบพร้อมเขาเลยนะ
แต่ก็คือสิได้อยู่ดอก
เครื่องบดมันบดนะ
ฮะ
เครื่องบด
เครื่องบดแล้วเนาะ
บดก็ไม่บดเลยนี่
สิเลย เออเอาบดเอาแล้วบ่เครื่องแล้วแล้วนะ
อืม
ได้เลย เดี๋ยวเสาคำสิมาตำมัสลีนะมันนี่ เฮ็ดขนมหวานนะนี่นะ แต่ว่าเสิร์ฟเสิร์ฟแป้งเสิร์ฟข้าวแล้วก็มาห่อเอามาห่อ ก็เลยเอิ้นอันสลีห่อกาบ
เอา เธอแบบเพิ่นได้ยากแบบนี้
อ้าวเอาก็ปั้นปั้นมือ
โยบ
หลายเธอน่ะนะ
ทำนะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาเอาแป้งลงนะบัดนี้ เอาเอาแป้งตัวนั้นมาแกะซะอีก
ลืมเทินตาล
คือว่าเด้อ เฮ็ดของหวานลืมเสื้อน้ำตาลเสื้อ พอแห้งอีกแล้วนะ พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เจอหมดบ่
จมได้ เอาน้ำตาลทรายลงเด้อมันนี่ ตาลง
เออ
ถึงแล้วปะ ยังบ่ ถึงโลนะ เอาอีก
หวานหวานแล้ว
อืม โอเค กระโดด
อีมาอายอ่ะ
อิ่มอายยังไม่ทันกินซ้ำ
เยอะมันกินได้ด้วย
<laughs> อิ่มก่อนแล้ว เหมยเติมหน้าต่ำ
ยังไม่มาหยิบ
สี่เบิ้ง
อืมแต่ละหวานครับ ตอนนั้นจะอิ่มแล้วป้องทำ
เออ เสิร์ฟกะทิฝุ่นนะเฮาบ่มีมะพร้าวก็เลยซื้อเป็นกะทิฝุ่นมาเสิร์ฟ นี่เฮ็ดแบบเต็มที่เลยนะ เฮ็ดเองกินเอง <laughs> เดี๋ยวเลิกแซ่บเสิร์ฟหลายๆรส เสิร์ฟสองซองเลย เอาก้อนนี้ก็เสิร์ฟสองซองนะ
อืมมันไม่จังหอม
เดี๋ยว
เสิร์ฟกะทิ
มันไม่ได้หวานน้ำกะทิ
มันหอม
บ่ได้มันหอม ป้า อากาศคือว่าเย็นอยู่แต่ว่าร้อนขนาดนะตอนนี้
อืม ตะแคงเจอเอามือกัน
เออกันเอามือคันก็ได้เพื่อน พอดีเลยนะพอดีแบบ นานแป้งก็พอดีกับนี่ ยืดยาวยืดยาวอยู่โอ้ยต่ำมาได้ นี่ ของกินเฮาก็ แล้วแล้วนะ ป่นกบตัวนี้ก็ แมงแข้ง จิรอ หอมเฮากินแล้ว เดี๋ยวเฮาพียกนะ อ่า <laughs> มาสลี่เฮาก็ตำแล้วแล้วแต่ว่ากินข้าวก่อนแล้วจังเอามาห่อนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าว เบิ่งผ้าข้าวสักคำมื้อนี้นะ
น้อง น้อง
ผ้าใหญ่เลย มี เอฟ ซี ถามมาว่า
คนช่วยทำ
พี่น้องสาวคำมีจักคน ทั้งหมดห้าเจ็ดคนนะ
จำ
คันถ้ามาครบนะแห้งกว่านี้นะ หลานกะเจ็ดคน พี่น้องสาวคำนี่ก็เจ็ดคนนะนี่เมื่อวันชาแนลเพิ่นก็มาแล้วมาเฮ็ดบ่ายนั้นบ่ได้
ยังทันเมื่อทุกคนเลย
ยังบ่ทันมือ มื้ออื่นพุ่นแหละไปเฮ็ดนั้น
หกคนเจ็ดทั้ง เจ็ดทั้งอีน้อย
มาเด้อมากินข้าวแลงน้ำสาวคำเด้อ ไฟกล้องก็บ่มีนะได้ยังอัน โคมไฟเอา
เอาไหม อ๋อ เพิ่มมา งามเพิ่มมา เป็นคู่สิโล เร็ว เดินผู้สาวเขา
จักลิลิลิดอยู่หึงแล้ว โอ้ยครับแมว
เอามาเพิ่มกันนอกจังเข้มนะ คือโลมันสู้ที่นี่เด็ก
เรื่อง
อืม
มันมีเน็ต
ถึงจะต้องเฮิร์นถูกปะ เราคอยปะ
ทั้งเฮิน โทรศัพท์พร้อมทั้งเฮิน
เปิดเอามากิน
กินบ่
เอาไปต้นไปเบิ้งนอกไป ไป
นั่งลง
เอาไปน้ำเบิ้งนอกไป
ไปเตย
แม่กินยานะ น้ำเบิ้งเฮ้ยลอยเบิ้งน้ำไปโทรศัพท์ไป
ตัวยังเจอแล้วตำ
อืม
มาหาไปกวาด
แมงแข้ง
เลยแต่งหายคือบ่เหินลาตื่นแตงหวาน
พี่ไก่ ตัวออกนะ
แต่งข่าวเลย
ให้พี่ยับมันไปฮะ
อืมมีข่าวนะไม่ได้ลืม
ลาย ลายไปย้อยมาที่หายมึง วะลายวะ
ที่ขยะเมื่อแก้มันคือพี่กินมาแล้ว
เราจะได้เลยที่โหล ที่โหลก็ปั่นต้ม
จิหรอ
กินแล้วจะทำมากมากทำนี่ก็ไม่
บินได้ไหน
เอานั่งเราน่ะ ของไว้ของไว้
ไปปลาหายเห็นบ่
รอฟัง เย็นเลือนนี้ เราสิซี่เลย
ไปพูดไปพูดไปที่รถราปะ
เลิกแม่เลยไป มา มา
ไปรถราปะ
คือมาใหญ่ได้ทุกคน
พี่ก็จะได้รับการกิน
หรือตั้งนิดหน่อยเนี่ยโทษสาวสมาชิกเลย
เรื่องข้าว มันมันอยู่ว้าว แต่โหใช่ไหม มองนี่นี่สิ
มีแต่ป้าลูกไม้มายังกินลูกไม้อยู่แล้วน้อยแก คือรอเป็นย่าไม่หาดบ่
เบ็ด
ปิดมือนี่กินมา
ถึงไหม แซ่บไหมเนี่ยตุ๋ย เป็นโล
โยเพิ่งหา
พุ่นมาไหม
ลงมาไหมเลย มองเตาเตาอยู่เดี๋ยวนี้เขาหายกับ เงียบคนเดียวมันมัน ลงมือสิ
กินน้ำไปเข้า
หลังจากที่สาวคำมันกินข้าวไปแล้วแล้วก็มาห่อมัสลีห่อกาบ
อีดอยไปได้ดิแต่บันโพนมีแม่นบ้านเฮานี่ได้
สิมาห่อมัสลีห่อกาบแล้วกัน
มีแม่นบ้านเฮาไอ้ดอยจะไปได้ ยานได้
กาบมันน่ะอ่อนๆอีแม่มัสลีนี่บ่ได้แข็งคือมัสลีนั่นแหละ
เป๊ะ
น้ำตาลลายแป้งหมดแล้ว
ตั้งนี่คักตั้งนี่นะ เป๊ะอีลอยลอยท้าเถิดเถิดนี่นะ มือมันไม่ดีเร็ว
แม่นเว้าคือเป๊ะแท้ว่า <laughs> สาวคำเสิร์ฟน้ำตาลหลายย่านมีหวานนะสาวคำมักกินหวานขนาด
ทางยาได้พันนะเฮาเฮินของเฮามงโล ผมเฮาไปหันนะ
เฮา
เฮาไปสมบี้พุ มาเฮาไปสมบี้ เฮาทางนี้มันยากมันยากมันเฮาเลย
ดอนเฮิรนเขาบอกแป้มึงหูจักบ่ดอนเฮิรนเฮิรนเขาป้าพลีดอนนั้นน่ะเด้ ดอนอัน
โอ้ยจำ
กายเฮิรนตาตังไปนะ กายเฮิรนตาตังไปนะเฮิรนทางนี้นะ เฮิรนบักอลูอะเด้
ลอยเฮาไปป้องมันยากบ่
อย่าซื้อหลายเด้อเลยแล้วมันเป๊ะ
ยาก ยาก คนตับหลงเป็นเฮา เริ่มมาก
อืม
คือเห็นไอ้นาดสู้ไอ้นาดโทรมาคนนู้น
เห็นว่าเห็น นวลสวรรค์โทรไป
แต่เฮาโทรหาว่าเยอะเฮ้ยวันยืมรถจักรเอ้ยนาดมาเส้นนั่นน่ะแหละแล้วผัดโทรอีพอโทรหาเล่าผัดมีติดก็เลยยากก็เลยโอ๊ยจะกลับมาก็ย่านมันมีพบเล่า ย่านเล่าไปหน้าไปนั่น พับเฮิรนนี่ละ อืม พับจะเจอได้ย่านมันไหลเนาะ ยามนี้หันแนวอยู่แนวกินหลายนะ มีทั้งสาลี่แล้วก็มาแตง แตงก็แตงกวาแตงสุกนี่หลายขนาดนะ อยู่บ้านนะ มักผู้เลิกก็กินก็บ่ไหวนะแตงสุกกะ แตงสุกก็คือทางทางไทยเพิ่นเอิ้นน่าจะเอิ้นแตงไทยนั่นแหละ ทางบ้านเสาคำเอิ้นอันแตงสุก เพราะว่าอันเฮ็ดไร่เฮ็ดโซนเนาะ ปลูกปลูกแบบธรรมชาติเลยบ่ได้อั่นเซอปุ๋ยบ่ได้พิเลอปลูกไว้เลยนะ ฝนตกแล้วก็ เป็นเองเลยนะ เยอะมากแล้วก็เป็น แบบธรรมชาติธรรมชาติ <laughs> บ่ต้องใช้ปุ๋ย อ้าวพี่เลย
มีโรงเรียนไปจะหมดละ
บ่มีมี นี่ เจ้าข้ามก็ห่อแล้วแล้วเด้อบัดนี้สิเอาไปนึ่งนะบัดนี้ เอาไปนึ่งก่อน เดี๋ยวสีถ่ายเฮอเบิ่งตอนมันสุกนะ เอาไปนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกเติบแล้ว เดี๋ยวฟ้าวนึ่งฟ้าวนั้นนะ เดี๋ยวฟ้าวกินหลานก็นั่งท่าอยู่ <laughs> การเยอะแล้วนะย้อนย่างบ่ทันสุก เดี๋ยวสาวเอาไปนึ่งก่อน นึ่งสลีห่อกาบเฮาก็สุกแล้วนะ กว่าสิสุกก็บ่ตึกเติบหลานท่ากินจนนอนหลับนะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าข้ามก็เอาออกมาไว้ เอาไว้ท่าหลานมื้ออื่นนะ เจ้าข้ามลองซิมเพื่อเบิ่งก่อนนะ นี่สุกแล้ว เดี๋ยว มาชิมกันเลยนะ สลีอันข้าวกำ อืม หวาน แซ่บขนาดนะ เหนียวหอม เหนียวนุ่ม อืม อืม อายทวดๆเลย อืม อ่ะ สาวคำก็ซีมเบิ่งหมดสามกีม กีมกับกีมบ่ได้เยอะเขาเลยนี่ น้อยๆนะเฮ็ดกีมน้อยๆสาวคำก็สิขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบใจทุกการติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย เว้าดังบ่ได้เพราะว่าหลานนอน